สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันศรีวัฒนากรพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ GPSC จ่ายปันผลระหว่างกาลอัตรา ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้น XD หนึ่ง กันยายน หกสาม นายชวลิตทิพพาวนิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทวันนี้ มีมติอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลในอัตราการจ่ายปันผลเป็นเงินสด ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้น โดยจะขึ้นเครื่องหมายวันที่ไม่ได้รับสิทธิปันผลหรือ เอ็กซ์ ดี ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีกำหนดจ่ายปันผลในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะมาต่อกันที่ SSP เซ็นสัญญาก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลม สี่สิบแปด เมกะวัตต์ในเวียดนาม กำหนด ซี โอ ดี ตุลาคม หกสี่ นี้ บริษัทเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชนหรือ SSP เปิดเผยว่า ตามที่คณะกรรมการบริษัทในการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติอนุมัติให้บริษัทเข้าลงทุนในบริษัทร่วมทุน เถิงฐานทราวินเวล Power Joint Stock Company หรือ ที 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 บี ซึ่งเป็นบริษัทที่ถือหุ้นร้อยละแปดสิบ และเป็นผู้ดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าพลังลมในประเทศเวียดนาม โดยมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้า สี่สิบแปด เมกะวัตต์กับการไฟฟ้าเวียดนามนั้น บริษัทขอใคร่แจ้งให้ทราบว่า ที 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 วี ได้ลงนามในสัญญาจ้างออกแบบวิศวกรรม จัดหาและก่อสร้าง Engineering Procurement and Construction Contract อี พี ซี Contract กับ เอช ดี อี ซี Sinohydro Consortium ซึ่งประกอบด้วยตัว Power China หัวดง Engineering Corporation Limited และ Sinohydro Corporation Limited เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีกำหนดเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ภายในตุลาคม หกสี่ ค่ะ และวิษณุสกุลพิเชษรัตน์เช่าซื้อหุ้น LDC ศูนย์จุดศูนย์หกแปดหกเปอร์เซ็นต์ ดันถือ สิบจุดศูนย์หกแปดหกเปอร์เซ็นต์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการได้มาหุ้นของบริษัท LDC Dental จำกัดมหาชนหรือ LDC โดยนายวิษณุสกุลพิเชษรัตน์ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ส่งผลให้จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น สิบจุดศูนย์หกแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมกันหลังที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสพข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ